เป็นหนังสือมายากล รุ่นเก่านะครับ สมัยอาจารย์ไฉนยังหนุ่มอยู่เลยครับ30 ปีผ่านมาแล้วนะครับหนังสือมายากลนี้นะครับสะสมไว้ได้4 เล่มเองครับนะฮะ4 เล่มนะครับ4 เล่ม หาไม่ได้เลยครับไม่มีเลยครับอันนี้รุ่นเก่า ส่วนรุ่นใหม่ๆมาก็จะเป็นรุ่นนี้ครับมายากลมหาสนุก วิทยากล กลมหัศจรรย์ของเกษมเมจิกนะครับ นี่เกษม ครับเกษม นะฮะหนังสือมายากลแก้วนาครสมัยอยู่สนามหลวงครับหนังสือเล่มนี้นะครับ สมัยสนามหลวงนะครับและนี่กล การทำของปลอมกลมหาสนุกนะครับ วันนี้ถ่ายมาให้โชว์ให้ชมดูว่าเป็นหนังสือที่ ผมได้เก็บรวบรวมสะสมไว้นานมากแล้วครับ และก็เป็นหนังสือที่ทำให้ผม เริ่มต้นเล่นกลเมื่อ 30 ปีที่แล้วครับ